สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมบ้านพร้อมที่ดินครับเป็นบ้านสวนเนื้อที่ สามร้อยสามสิบห้า ตารางวา สามงาน สามสิบห้า ตารางวาครับ พื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีที่แปลงนี้เลยนะครับมีบ้านหนึ่งหลังครับ บ้านหนึ่งหลัง นู่นเลยนะฮะมีบ้านหนึ่งหลังครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ปลูก ผลไม้ครับที่ของเราครับจะห่างจากถนนทางหลวงชนบทครับเส้นนี้เข้าไปประมาณสามร้อยเมตร ถนนเส้นบ้านหอยไปหน้าสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับครับ เส้นนี้โซนนี้ครับวัดเกาะมะไฟบ้านเกาะมะไฟครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปก่อนถึงวัดเกาะมะไฟครับเลียบกำแพงวัดเกาะมะไฟเข้าไปประมาณสามร้อยเมตรถึงบ้านสวนของเราครับ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
ทางเข้ามาเป็นทางคอนกรีตนะครับตรงนี้
ถึงวัน
บ้านสวนแปลงนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ มีบ้านหนึ่งหลังพร้อมสวนผลไม้
ใจผมคง
กลับมาถึงแล้วครับฝั่งซ้ายมือครับหลังสีฟ้า
ที่ดินแปลงไหน
แนวเขตครับจาก เสานี้ครับตัดขึ้นไปแปลงนี้จะติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้านครับติดถนนคอนกรีตอบตครับ ครับในแปลงก็ลงเป็นพวกมะม่วงครับแล้วก็น้อยนา นะฮะไว้ครับโซนนี้ นะโซนนู้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเป็นบ้านพักครับตรงนี้ เนื้อที่สามร้อยสามสิบห้าตารางวาโฉนดคุดแดงนสสี่จครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้า นะลองแวะมาชมได้เลยครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับวัดเกาะมะไฟครับ อยู่ใกล้กับวัดเกาะมะไฟ ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
บ้านสวนติดครองพร้อมให้คุณสนอง แท้ราบริการอย่างแข็ง
นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกมะม่วงเป็นส่วนใหญ่ครับ
ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
บ้านทรงโมเดิร์นยกสูงครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม นะคุณลูกค้าเหลือเพียง ปูกระเบื้องนะฮะด้านในนะเป็นห้องโถงห้องเดียวครับ ห้องน้ำแยกครับฝั่งนี้ ครับห้องห้องน้ำแยกครับฝั่งนี้ ในแปลงก็ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะละกอกล้วยครับไว้ มีมะนาวด้วย กับมีมะม่วงสองต้นครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น มะกรูดข่าตะไคร้ปลูกไว้ครบครับ มะนาว ฝั่งนี้ก็จะมีต้นมะไฟครับหนึ่งต้น บ้านเป็นทรงโมเดิร์นหนึ่งห้องนอนครับห้องโถงเป็นห้องนอนเลยยกสูงครับตรงนี้ มีเพื่อนบ้านครับ ห้องน้ำทำแยก จากตัวบ้านนะครับตัวนี้ ฝั่งตรงข้ามครับก็จะมีเพื่อนบ้าน นะอยู่ตรงสี่แยกพอดีนะครับบ้านหลังนี้ ด้านหน้าครับ ทรงโมเดิร์น นะตามภาพเลยนะครับขายตามสภาพนี้เลย นะคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่บ้านสวนครับขนาดแปลงเล็ก แปลงนี้ครับสามงานสามสิบห้าตารางวา สามแสนห้าหมื่น บาทครับสภาพด้านในครับเป็นห้องโล่งโปร่งห้องเดียวหลังคาครับ มุงกระเบื้อง คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจครับบ้านสวนแปลงนี้ มาปรับปรุงเพิ่มเติมได้เลยครับตามสไตล์ของตัวเองได้เลย นะพื้นที่เหลืออีกเยอะครับสามร้อยสามสิบห้าตารางวาเลยทีเดียว นะบ้านตัวนี้ก็น่าจะได้ปรับปรุงเพิ่มเติมครับ พื้นยังไม่ได้มีการปูกระเบื้องนะครับพื้นและก็ด้านบนฝ้าครับยังไม่มีการตีฝ้า นะขายตามสภาพนี้เลยนะครับในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับรวมโอนให้กับคุณลูกค้า